นะครับต้อนรับทุกท่านนะครับในงาน เอ็มจี Cyberster นะครับ Delivery Ceremony ในวันนี้นะครับ นับตั้งแต่ปี 2019 นะครับเราก็ถือว่าเป็น เรียกว่าผู้ผลิตรถยนต์รายแรกที่บุกเบิกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับเราแนะนำ เอ็มจี ZS EV นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของเราแล้วก็ทำให้ตลาดรถยนต์ EV เนี่ยได้รับความสนใจนะครับเป็นที่ตอบรับในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยเป็นอย่างมากทำให้วันนี้เราเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในประเทศไทย ปัจจุบันนะครับผมเรียนว่าเรามีรถยนต์จำหน่ายเนี่ยมากกว่า เรียกว่าหลายๆยี่ห้อด้วยกันนะครับปัจจุบันเรามีถึง 7 รุ่นด้วยกันนะครับตั้งแต่ตัว ZS EV รุ่นแรกเรายังคงมีอยู่นะครับเป็นรุ่น SUV ปัจจุบันเรามีตัว Station Wagon นะครับ 2 รุ่นด้วยกันก็คือตัว เอ็มจี EV แล้วก็ เอ็มจี ES นะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คงเป็น Hatchback นะครับที่เรียกว่าได้รับความตอบรับและก็ความสนใจจากท้องตลาดมากก็คือตัว MG4 Electric นะครับซึ่งมีทั้งในรุ่นแบบ normal range long range แล้วก็ตัว X Power รุ่นสำคัญอีก 2-3 รุ่นก็คือตัว eMPV นะครับในระดับพรีเมียมเรามีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันก็คือตัว Maxus 7 และก็ Maxus 9 นะครับนอกจากนี้เราก็มี Sport Roadster ของเรานะครับที่มาส่งมอบรถในวันนี้ก็คือตัว Cyberster และรุ่นนี้เนี่ยเราเคยเปิดตัวตั้งแต่เป็น concept car นะครับเมื่อ เรียกว่ายาวนานเหมือนกันนะครับ 3 ปีก่อนนะครับเราก็เปิดให้ลูกค้าได้มีโอกาส เรียกว่าจองสิทธิ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีวันนี้เราก็ได้เห็นตัวจริงแล้วแล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบรถให้กับทุกท่านในวันนี้ นอกเหนือจากเรียกว่าผลิตภัณฑ์รถยนต์ EV ของเราแล้วนะครับเราก็ยังคงให้ความสำคัญในเรื่องของเราเรียกว่า EV Ecosystem ด้วยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยมักผมรู้สึกว่าหลายๆท่านเนี่ย หลังๆเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่แต่ในช่วงแรกเนี่ยทุกคนจะพูดถึงว่าเราจะใช้ EV ได้อย่างสะดวกได้อย่างไรนะครับ เอ็มจี เราก็ถือเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญตั้งแต่รุ่นผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัว Ecosystem เรามีสถานีชาร์จเร็วนะครับที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับเราเรียก เอ็มจี Supercharge ปัจจุบันเรามีอยู่ทั้งหมด 150 แห่ง นะครับเราก็ร่วมมือกับทั้งสถานีบางจากในเขตกรุงเทพด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้โชว์รูมเราเองนะครับปัจจุบันเรามีมากกว่า 150 แห่งทั่วประเทศ รองรับการบริการการใช้งานของ รถยนต์ EV ได้เป็นอย่างดีนะครับ และแน่นอนครับ ปีนี้รถรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับโอกาสพิเศษก็คือตัว เอ็มจี เราครบรอบ 100 ปีของแบรนด์รถยนต์ เอ็มจี นะครับตั้งแต่ 1924 นะครับ ปีนี้ก็ 2024 แล้วนะครับ ครบรอบ 100 ปีพอดีนะครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นการ celebrate เรียกว่าแบรนด์เราครบ 100 ปี ขณะเดียวกันนะครับ เอ็มจี Sales เราก็ครบรอบ 10 ปีในปีนี้นะครับ วันนี้ก็ส่งมอบรถ Cyberster 10 คันให้กับลูกค้า ท่านก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ที่เป็นลูกค้าที่จะได้ขับ เอ็มจี Cyberster ของเราในครั้งนี้นะครับ ก็ขอทุกท่านนะครับ เรียกว่าเพลิดเพลิน แล้วก็ enjoy กับการใช้งานรถยนต์ EV โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรามี เอ็มจี Evolution Showroom นะครับ ที่จะคอยให้บริการ เอ็มจี Able นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลายๆแห่งที่เราจะมีอยู่นะครับ หลายๆที่ในเขตกรุงเทพแล้วก็รวมในต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็จะคอยให้บริการแล้วก็สร้างประสบการณ์ แล้วการบริการในรถยนต์ EV ในกลุ่มพรีเมียมให้กับลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการใช้รถยนต์ เอ็มจี ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ถึงช่วงเวลาอันสำคัญแล้วค่ะที่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการส่งมอบรถ New เอ็มจี Cyberster ให้กับลูกค้าล็อตแรกของเราค่ะโดยในโอกาสนี้นะคะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารท่านแรกค่ะคุณเจ้าเฟิงกรรมการผู้จัดการบริษัท SAIC Motor CP จำกัดค่ะ So ladies and gentlemen, SAIC Motor CP to be on the stage. และลำดับต่อมานะคะขาดไปไม่ได้เลยค่ะขอเรียนเชิญคุณสุหยิกกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็มจี Sales ประเทศไทยจำกัดและรองกรรมการผู้จัดการบริษัท SAIC Motor CP จำกัดนะคะและขาดไปไม่ได้หนึ่งท่านนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชัญญาพัฒนคุณชรินทร์ประธานกรรมการ Apple Motor Group ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญเจ้าของรถยนต์ New เอ็มจี Cyberster ค่ะคุณเอกลักษณ์ชูพันธ์และครอบครัวค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ เรียนเชิญคุณณัฐนิชาหวังรักกลางและครอบครัวค่ะ พงศรันปานะประทีปสกุลค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ เรียนเชิญคุณโทนี่วิลเลียมกองสมบัติค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสุภาวดีชำนิตาค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสุพัฒน์ศรีไพวันค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ Cyber.